สาขาวิชาถัดไป สาขาวิชาภาษาไทย นายธนกิจเขียนบัณฑิต หมายเลข EM06 นางสาวอภิญญาศรีทาทุม หมายเลข EG06 การปฏิบัติท่าบังคับ การกล่าวแบบเบญจางคประดิษฐ์ เชิญปฏิบัติครับ
ท่าบังคับที่สองการไหว้ การไหว้พระ เชิญปฏิบัติค่ะ การไหว้ผู้มีพระคุณและผู้ที่มีอายุมาก เชิญปฏิบัติค่ะ การไหว้บุคคลทั่วไปที่เคารพนับถือ หรือผู้ที่มีอายุมากกว่าเล็กน้อย หรือผู้ที่มีอายุเท่ากัน เชิญปฏิบัติค่ะ
การถวายความเคารพแบบสากลนิยม เชิญปฏิบัติครับ การถวายความเคารพแบบพระราชนิยม เชิญปฏิบัติครับ สิ้นสุดการปฏิบัติท่าบังคับ ต่อไปเป็นการปฏิบัติท่าเลือก สาขาวิชาภาษาไทย ได้เหตุการณ์สมมุติข้อที่ 7
วันนี้เป็นวันเกิดของคุณยาย นักเรียนและเพื่อนนักเรียนหาซื้อของขวัญเพื่อนำไปให้คุณยายที่บ้าน เมื่อไปถึงบ้านคุณยาย นักเรียนพบกับคุณแม่ของเพื่อน คุณแม่บอกว่าคุณยายนั่งอยู่ในห้องรับแขก นักเรียนและเพื่อนนักเรียนจึงนำของขวัญเข้าไปมอบให้คุณยาย คุณยายขอบใจเด็กๆ และมอบของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆให้กับนักเรียนและเพื่อนนักเรียน อีกครั้งนะคะ วันนี้เป็นวันเกิดของคุณยาย นักเรียนและเพื่อนนักเรียนหาซื้อของขวัญเพื่อนำไปให้คุณยายที่บ้าน เมื่อไปถึงบ้านคุณยาย นักเรียนพบกับคุณแม่ของเพื่อน คุณแม่บอกว่าคุณยายนั่งอยู่ในห้องรับแขก นักเรียนและเพื่อนนักเรียนจึงนำของขวัญเข้าไปมอบให้คุณยาย คุณยายขอบใจเด็กๆ และมอบของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆให้กับนักเรียนและเพื่อนนักเรียน เชิญปฏิบัติค่ะ
เสร็จสิ้นการปฏิบัติท่าเลือก เชิญสาขาวิชาภาษาไทยพักผ่อนตามอัธยาศัยครับ